ยามเช้าเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าจ้า แต่ว่าสาวอินดี้ตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งแล้วเด้อจ้า อันนี้ไก่กะมารอเจ้าของขออาหารนะจ้า เดี๋ยวเราต้องไปให้อาหารอยู่ที่โรงเรือนสีเขียวนู่นนะจ้า จ้า อันนี้ก็ตื่นขึ้นก็ปัดกวาดเช็ดถูบ้านพี่น้อง เฮ็ดให้สะอาดพออยู่ได้ แช่ผ้าไว้แล้วแล้วจ้ะนี่ แล้วก็เดี๋ยวสิพาไป เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟจักหน่อยก่อน ชม ก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งจ้ะพี่น้อง ก็เอาไฟฉายมาย่างส่องเบิ่งสวนว่าดินมันแห้ง มื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกกะ เฮากะสิได้ลงปุ๋ยน้ำนะนิดหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าหมักเอาไว้แล้วนะจ๊ะ EM หมัก EM ไว้ แล้วก็ลงปุ๋ยน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจั่งสิหดสวนเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ อันนี้ก็คือแปลงที่เฮาเพิ่งขยายออกมาจากหม่องเก่าเด้อจ้ะนี่ กะมื้อนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยจ้ะพี่น้อง เรื่องมะละกอจ้ะ ต้นนี้มื้อวันก่อนเอาไอ้ขมิ้นเหลืองมาจากขมิ้นชัน พอดีว่าน้องเขามาให้แง่งส่ำนิ้วโป้งนี่ เฮาก็ชำไว้แล้ว เพราะมันเป็นหน่อ เฮาก็เลยเอาลงดิน ขุดไปถืกรากบักฮุ่งพี่น้องจ้ะ เนี่ยจ้ะ หล่นไปสามหน่วยจ้ะ บักฮุ่งน้อยจ้ะ นี่เด้อจ้ะ เฮาขุดไปถืกรากเพิ่น เพราะว่าเฮาปลูกขมิ้นชันอยู่ใต้ต้นบักฮุ่งนี่จ้ะ เนี่ย มันก็หล่นไปนะจ๊ะ โน่นอีก มองหุ่นอีกหน่วยหนึ่งนะจ๊ะ อันนั้นก็สะระแหน่พี่น้อง กำลังงามเลยจ้ะ อันนี้ก็ นี่จ้ะ ตอนแรกเฮาชำไว้ในนี่แหละจ้ะ ขมิ้นชันกับสะระแหน่ เฮาก็เลยย้ายจ้ะ อยากให้เขาแตกกอหม่องนี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้คือกล้วยยักษ์มะลิอ่อง เพิ่นว่ามะลิอ่องยักษ์เด้อจ้ะ สั่งมาจากราชบุรี อันห้าหน่อ 390 บาทจ้ะ ห้าหน่อ แล้วก็กำลังแตกจ้ะ คิดว่าสิบ่รอด แต่อาการจั่งซี้คือรอดขึ้นเด้อจ้ะ จั่งซั้นก็เดี๋ยวก็แตกขึ้นมาจ้ะ ห้าหน่อคิดว่าสิรอดอยู่สี่หน่อ ก็เป็นตกหน่อละ 100 แล้วพี่น้อง 390 แต่บัดนี้ต้นนี้นะจ๊ะ บักฮุ่ง เฮาสับถืกรากใบเขาก็เลยเหลือง ลูกก็หล่นจ้ะ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ หม่องนี้เฮาดกอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง บักฮุ่งอันที่ว่าเฮาใส่น้ำ EM หด บ่แม่น EM น้ำในบ่อเกอะเนี่ยจ้ะ น้ำล้างถ้วยล้างจานอยู่หลังครัวเนี่ยจ้ะ เฮาตักหดจ้ะ ก็เฮ็ดให้ดินแน่น แต่ว่าต้นไม้กลับงามจ้ะ ก็เลยได้ผล ก็เลยมักสิใส่น้ำอันเนี้ยหดจ้ะ ก็คือปัญหาคือนี่เขาดกแฮงจ้ะ ตอนแรกสาวอินดี้ว่าสิจ่งไว้ทั้งเบิดเด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะ อันนี้ยังใหญ่บ่เต็มที่จ้ะ แต่เนื่องจากว่าลำต้นเขาน้อยพี่น้องนี่ ลำต้นส่ำ นี่มือเด้อจ้ะ นี่ลำต้นส่ำแขนนี่พี่น้องจ้ะ แล้วก็ตรงนี้กะดก บ่ได้ไปกระทบเขา เขาก็ติดเบิดเด้อจ้ะ หักออกแต่กิ่งเนี่ยจ้ะ ก็มีปัญหาคือย้านเขาเสียหาย เพราะว่าดกแฮงจังซี่ เดี๋ยวต้องหักแท้จ้ะ เสียดายก็เสียดาย แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าต้องเด็ดออกจักหน่อย ถ้าใหญ่เต็มที่บ่ได้ ตอนแรกว่าสิจ่งกินสุกอะจ้ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจ่งไว้จักสามหน่วย แล้วก็เอาออก แล้วก็สิไปตำกินผู้เดียวกินบ่เบิด ก็เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาไปต้มให้หมูยามมื้อแลงเด้อจ้ะ นี่เดี๋ยวเฮาเด็ดออกเลยจ้ะพี่น้อง โอ้โห หนักแฮงจ้ะ นี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิทยอยเด็ดเอาไปต้มให้หมูกิน เพราะว่าหยัง เพราะว่าชั้นหนึ่งเขาเป็นชั้นๆ แม่นบ่พี่น้องนั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ นู่นน่ะ ข้างบนยังบ่ใหญ่ ซึ่งหนึ่ง สอง สาม ชั้นหนึ่งกับชั้นหนึ่ง สอง สาม นี่สิมีปัญหาคือมันแหย่กันโพด แล้วก็ลูกก็ใหญ่ แล้วก็ต้นก็น้อย ถ้าเฮาเอาไว้เกิดลมมาหรือว่าน้ำหนักเขาหลายนี่ ต้นเขาก็สิหักจ้ะ ก็เลยเด็ดออกเนี่ยจ้ะ นี่เฮาได้แล้วเด้อจ้ะนี่ เอาสิไปตำกินก็ได้ แต่ว่าอินดี้สิไปต้มให้หมูคือว่าแหละจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิพาไปชั่งเบิ่งว่าน้ำหนักหลายปานใดนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้าน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ตาชั่งเฮานี่อยู่ที่ 2 กิโลเด้อพี่น้อง ยังใหญ่บ่เต็มที่เด้อจ้ะ ลูกละโลกว่า อยู่หั่นลูกเฮานี่มีประมาณ โอ้ แม่เจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ 10 ลูก <laughs> ลำต้นสิรับไหวได้จังใดล่ะพี่น้อง <laughs> ก็ต้องเอาออกอะจ้ะ เสียดายก็เสียดาย อยากให้เขาใหญ่ไว้กินสุก แต่ว่าชั้นหนึ่งสิจ่งแค่สามลูก ชั้นละสามลูก พอดีเพิ่นมีชั้นละหกลูกนะจ๊ะ เฮาก็ต้องเด็ดออกสิล่ะจ้ะ ก็ปัญหาของคนปลูกบักฮุ่งงามจ้ะ นี่เด้อจ้ะ บ่หันเฮาเด็ดชั้นล่างเด้อจ้ะ ที่แหว่งไป เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง แล้วสิพาไปเบิ่งว่าชั้นล่างนี่เพิ่นมีจักหน่วยเด้อจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั้นล่างมีอยู่สี่หน่วยพี่น้อง อีกหนึ่งก็เป็น มันสลับแซงขึ้นไปเด้อจ้ะนี่ ปัญหาของคนปลูกบักฮุ่งดก ก็ต้องดูแลเขาจ้ะ บ่เอาออกกะหักกะเสียหาย มื้อนี้ จ้ะ มื้อนี้สาวอินดี้ก็สิมาเกี่ยวหญ้าหลังป่าข่านี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวพอคลิปนี้แล้วก็สิไปให้อาหารไก่จ้ะ แล้วก็สิ นี่พาชมสวนก่อนนะจ๊ะนี่ นี่คือสวนที่สาวอินดี้เฮ็ดเองผู้เดียว ตอนแรกมันเป็นนี่เป็นฮั้ว ฮั้วติดกันกับที่นาเด้อจ้ะ เพิ่น ฮั้วนี่เป็นฮั้วเพิ่น เพิ่นเฮ็ดฮั้วหนามบักจักไว้พี่น้อง เท่าที่เห็นบัดนี้ติดฮั้วนี่เฮาก็เลยปลูกชะอมใส่จ้ะ ปลูกชะอม ปลูกกล้วย ปลูกหยัง เนื่องจากว่าเฮาต้องหดน้ำ ที่เคยเว้าให้ฟังว่าเฮาหดน้ำเทื่อเดียวแม่นบ่จ้ะ ดินทรายนี่ มันต้องหดให้ชุ่มจ้ะ เพราะว่ายามเฮาเผลอมื้อสองมื้อนี่มันแห้งเนี่ย ก็คือต้นไม้เขาสิชะงัก เขาสิบ่งามเด้อจ้ะ เฮาก็เลยต้องหดให้ชุ่มอยู่ตลอด บัดนี้ใช้น้ำหลายแฮงจ้ะ อยู่นี่เฮาได้ใช้เป็นซัมเมอร์ไฟฟ้าเด้อจ้ะพี่นี่ นี่จ้ะพี่น้อง เฮาใช้ซัมเมอร์ไฟฟ้า เครื่องปั่นไฟสมัยโบราณเพิ่นก็พังแล้วเด้อจ้ะ ก็พาชมอีกอย่างหนึ่งก็คือดอกกระเจียวปีที่แล้วที่สาวอินดี้ปลูกไว้จ้ะ ซื้อพันธุ์เพิ่นมาปลูก บัดนี้ปลูกแล้วเจ้าของก็ลืมกระเจียวนี่ นี่เด้อจ้ะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งจ้ะพี่น้อง จังซี่ล่ะที่เขาเก็บไปกิน เอายอดไปกินพี่น้อง เขาก็สิหัก เอายอดไปลวกน้ำพริก ก็จะมีกลิ่นหอมหน่อยๆ หนึ่งต้นนะจ๊ะ สองต้น มีเหลืออยู่ประมาณแปดต้น สาวอินดี้เอามาปลูกแล้วก็ พอเขาถิ่มใบ เฮาจื่อบ่ได้ว่าหม่องใดคือต้นเขา เฮาก็เอาต้นไม้อื่นมาลง แล้วก็สับถืกหัวแหน่ อิหยังแหน่ <laughs> ลงแล้วลงอีก คนขี้ลืม ปลูก ข้อเสียของการปลูก ผสมผสานผสมกันไปแล้วเฮาจื่อบ่ได้ก็เป็นซี้ล่ะพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนไป จั่งซั้นมันก็สิมีความเสียหายแล้วจ้ะนี่ อันนี้คือข่าใหญ่ ตัวนี้เป็นข่าใหญ่ ข่าเหลืองโบราณที่เคยลงคลิปไว้อะจ้ะ ต้นบ่สูงแต่หัวหั่นใหญ่ส่ำพี้เลยเด้อพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ เฮาซื้อมา 50 บาท เฮาก็ปลูกอยู่ปีหนึ่ง เหง้าส่ำนี้พี่น้อง 50 บาท บัดนี้เฮาก็แยกแง่ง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 ออกเป็น 10 กว่าแง่ง บัดนี้ไอ้ 10 แง่งนะ เฮาก็ชำกลายเป็นหนึ่งกอแล้วจั่งซี้นะ คือติดนะจ๊ะ หนึ่ง สอง นี่จ้ะ เนี่ย ใต้นี่เฮาก็ปลูกเป็นข่าจ้ะ น้อยหน่าเฮาที่เฮาลงเมื่อต้นปีที่แล้วจ้ะ ลงได้ปีหนึ่งกับปีนี้ได้กินหน่วยจริงๆ เก็บไปต้นละหน่วยสองหน่วยแล้วเด้อจ้ะนี่พี่น้อง หน่วยยังบ่ใหญ่บ่งามปานใด อาจสิเป็นเพราะว่าอันนี้เฮาตัดแต่งกิ่งออกเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะนี่ สูงท่วมหัวพอดี หม่องนี้ปลูกไว้ห้าต้น เด็ดไปแล้วได้ต้นละสองหน่วย เพราะว่าอาจสิเป็นปีแรกที่ติดลูกพี่น้อง ก็สาวอินดี้มาเฮ็ดเกษตรอยู่ 15 เดือน 1 ปี 3 เดือนกว่าแล้วตอนนี้จ้ะ เนี่ยทั้งเบิดนี่เฮาลงมือปลูกเองเบิดสู่ต้นเลยจ้ะ บักฮุ่งนี่ก็สิบ่ดกคือหลังบ้าน เพราะว่าหลังบ้านอยู่ใกล้ตาดูแลตลอดนะจ๊ะ บ่ให้ดินแห้งเลย ก็วิดน้ำใส่ วิดน้ำใส่ เพิ่นก็เลยงามนะจ๊ะ อันนี้ก็มีทั้งกระเจียว ข่า กระชาย นี่ก็กระเจียวคือกันพี่น้อง เนี่ย ใบสิเป็นสีแสกๆ นี่ ปลูกกระเจียวแล้วก็ลืมก็เอาข่ามาใส่จ้ะ บางต้นก็สับถืกหัวคือว่าจ้ะพี่น้อง เฮาพามาชม มองหันเห็นอยู่นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้ก็กำลังสิขึ้นนะจ้า กระเจียวเพชรน้ำเผิงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แต่มีแค่สองยอด คือคงสิบ่ได้เอาไปกินดอกจ้ะ อันนี้ก็แม่น ปลูกใส่แล้วก็จื่อบ่ได้ ก็แล้วไม้มาปักก็จะ ยามเขาถิ่มลำต้นนี่ กระเจียวนี่สิเป็นต้นที่ว่า ปีหนึ่งนี่ หน้าฝนจั่งสิป่งขึ้นมาแล้วก็ให้ดอก ยามหน้าแล้ง เฮาสิบ่ฮู้เลยว่าหม่องหั้นเป็นพื้นที่ปลูกกระเจียวเด้อจ้ะ มันสิถิ่มใบไปเลยค่ะ พาชมสวนหน่อย ไก่มานำเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาต้องไปให้อาหารเพิ่นก่อน แล้วก็สิมาเกี่ยวหญ้าให้งัวก่อน มื้อนี้อันแดดทรงฮ้อน พาชมหน้าบ้านเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นแปลงกุหลาบ เดี๋ยวไว้กุหลาบออกดอกสิพามาชมดอกพี่น้อง กล้องก็บ่ค่อยชัดแน่เด้อจ้า ถ้าภาพไว้บังแน่ก็นี่เด้อจ้า อันนี้เป็นถนน เฮาอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ป่าเด้อพี่น้อง ถนนดินแดง แต่ว่าโชคดีที่มีไฟฟ้าค่ะ นี่จ้ะ ไฟฟ้าก็สุดที่เฮาพอดีแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ทางนี้บ่มีเสาไฟเลยเด้อจ้ะ ทางพุ้นไปทางนาคือกันบ่มีแล้ว ก็สุดอยู่เฮาต้นสุดท้ายเนี่ยแหละจ้ะ อันนี้ก็เสาเฮาต่อมาเองเป็นเสาไม้พุ้น เสาไฟเพิ่นสุดอยู่พุ้นพอดีนะจ๊ะ จ้า ก็เช้านี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า